ขบวนถือธงชัยในแดนหน้า นัชชาพัฒน์ดาวสะพรั่งดังเทพธิดา ป้ายคณะติดตามมาสง่างาม ได้นำเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ ผู้เป็นหลักสีรวมใจไทยสยาม เป็นภูมินยิ่งช่อฟ้าสมญานาม
ไม่น่ารักเลย
ขอถวายความจงรักด้วยภักดี
สวัสดีครับพบกับรายการปริศนาฟ้าแลบและพ่อแขกรับเชิญของเราคุณโหน่งเตชาครับผม เอาเลยล่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาพบกับคำถามแรกเลยดีกว่าใครเป็นแม่ของน้ำระหว่างแม่โขงแม่เมาะแม่เบี้ยแม่คงคาครับ
แม่ครับผม
เป็นคำตอบที่ถูกต้องเอาเลยไม่เป็นการเสียเวลาคำถามต่อไปเลยดีกว่านะครับผมตำน้ำพริกละลายแม่น้ำถือว่าทำลายน้ำหรือไม่ครับ
ไม่ทำลายครับ
ผิดครับผมโอ้โหเอาละครับเดี๋ยวผมจะพาคุณโหน่งเชซ่าไปดูกันว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนั้นทำลายแม่น้ำยังไงครับผมหน้าหมู่บ้านสีแดง โอ้ย เมาจริงเลยวะ เดี๋ยวจะกลับบ้านไปหาแม่ยาหยีซะหน่อย โอเคเดี๋ยวไว้เจอกัน แม่ยาหยีแม่ยาหยีของพี่ มีอะไรให้พี่รับประทานหรือไม่
ยำน้ำพริกเลยจ้ะพี่จ๋า
ไหนก็ลองชิมน้ำพริกหน่อยสิ โอ้โหนี่มันน้ำพริกหรือน้ำล้างตีนเนี่ยฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะต้องกินแล้วเททิ้งน้ำหมดเลย
การทิ้งขยะมูลฝอยลงในแม่น้ำถือว่าทำลายน้ำ และเราไปดูหนึ่งตัวอย่างในการทำลายน้ำกันดีกว่าครับณหมู่บ้านสีน้ำเงิน โอ้ยตัดไม้กันเยอะๆเลยดิวะ โอ้โหแค่นี้ทำงานกันชักช้าจริงๆเลยโอ้ยพอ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 มันนี่กันไม่หมดเลยเนี่ยโอ้โหทำงานกันยังไงเนี่ยชักช้ากันจริงๆเลย
โอ้พ่อเลี้ยงอากาศก็ร้อนฝนก็ไม่ตกฉันเหนื่อยเอางี้ดีกว่าพ่อเลี้ยงฉันว่าเราแห่นางแมวและบุญบั้งไฟไหมพ่อเลี้ยง
เออความคิดของแกก็ดีเหมือนกันนะงั้นจัดไปเอ้า เอ้าบุญตั้งไปเอ้า เอ้าบุญตั้งไป
อ้าวแห่นางแมวอ้าว
เอ้าบุญตั้งไป เอ้าเฮ้ย เอ้าเฮ้ย เอ้าเฮ้ยพอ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  แห่นางแมวก็แล้วบุญบั้งไฟก็แล้วทำไมฝนมันไม่ตกสักที และทันใดนั้นเองเสียงสวรรค์ก็ดังขึ้น
ปิ้ง ขอให้พวกเจ้าแห่นางแมวกันเอาไว้ก่อนบุญบั้งไฟกันเอาไว้บ้างฝนก็ไม่ได้ตกให้พวกเจ้าหรอกเพราะพวกเจ้าตั ไม้ทำลายป่าอันเป็นแหล่งกำเนิดของน้ำ
การตัดไม้ทำลายป่าถือว่าทำลายน้ำ ณ หมู่บ้านสีขาวหมู่บ้านที่รักน้ำ
เฮ้อ ทำไมน้ำในคลองเรามันไม่เป็นสีฟ้าใสเหมือนแต่ก่อน เป็น
สาวลิปซิงใช่ไหม
จะเป็นเพราะว่าหมู่บ้านสีแดงและสีน้ำเงินแน่นอน ที่ทำให้น้ำเป็นอย่างนี้สงสัยเราต้องเรียกมาปรับทัศนคติซะหน่อยแล้วเฮ้ยหมู่บ้านสีแดงและสีน้ำเงินมานี่หน่อยเร็ว
โอ้ยท่านผู้ใหญ่เรียกมา
เล่นใหญ่มาก
จากโรงเรียนเลยเนี่ยมาฝากไว้ผมก็ไม่มีโอ้ยเงียบทำไมนะ เอาเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนที่เรียกมาวันนี้นะมีเรื่องจะมาปรับทัศนคติในเรื่องของการอนุรักษ์น้ำเอ็งใช่ไหมที่ทิ้งเศษอาหารลงในน้ำน่ะ
ใช่จ้ะใช่จ้ะเอง
อย่าทำแบบนี้นะเอ็งรู้ไหมว่าการทิ้งเศษอาหารลงในแม่น้ำเนี่ยมันไม่ดีเศษอาหารเนี่ยถือว่าเป็นขยะเปียกต้องทิ้งลงถังขยะสีเขียว ขยะทั่วไปทิ้งลงถังขยะสีเหลืองและขยะอันตรายทิ้งลงถังขยะสีแดง ตัวเองใช่ไหมที่ตัดไม้ทำลายป่านะฮะ
ใช่แล้วครับท่านผู้ใหญ่
เองรู้ไหมว่าต้นไม้มีความสำคัญกับต้นน้ำการตัดต้นไม้ถือว่าการตัดต้นน้ำเราต้องช่วยกันอนุรักษ์ต้นน้ำให้มีน้ำใช้ไปนานๆเพราะน้ำคือชีวิตรักชีวิตเราต้องรักน้ำซึ่งสอดคล้องกับพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราที่ท่านอนุรักษ์น้ำ
ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ไปมีลูก
ลูกเขย
ลูกเขย
ครับ